มึงตามกูมาทำไม มึงใคร มึงจะเอาอะไรจากกู มึงอยู่ไหน
เอ้าไอ้เหี้ยไปไหนแล้ววะ กูก็เดินเหมือนในหนังนะเว้ย ทำไมกูเดินตามไม่ทันวะ เฮ้ย มันเดินยังไงวะ หรือมันต้องก้าวยาวๆวะ เฮ้ย หรือไม่ใช่ หรือต้องแบบนี้ กูว่าไม่ใช่แล้ววะ กูว่ากูไปเอารถดีกว่าวะ
ตามมาบอกว่าเยี่ยมไหม
แบบนี้เปล่าวะ มึงปะเนี่ย เมื่อกี้เนี้ย
อะไร แล้วไหม
ก็กูตามมึงมาเนี่ย
แล้วมึงตามกูมาไหม
ก็เมื่อกี้เนี่ยกูเห็นมึงลืมของในป่า แม่งทำอะไรวะ มันนั่งทำอะไรของมันวะ แม่งมีเรือด้วย กูก็เลยมาคืน
แล้วมึงเอาไม้เบสบอลมาทำไม นั่นน่ะ
เอ้า ก็นั่นมันหลังบ้านกู มึงอะเข้ามาทำไม
เฮ้ย มีแรงกันวะเฟิร์ส
มึงบอกเอาของมาคืนว่ะ
มึงก็จัดให้มันสักดอกดิ
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายก็น้อมด้วยด้วยกายและวาจาใจนะครับผมอยู่กับผมเฟิร์สดันอรุณ ทรงที่เราจะตัดกันในวันนี้ก็จะเป็นทรงรองทรงนะครับผมเป็นการตัดทรงธรรมดากันบ้างครับหลังจากที่ไม่ห่างหายกันไปนานแล้วสำหรับทรงที่มันค่อนข้างยากบางทีเราก็ไม่รู้จะยากไปเพื่ออะไรนะครับถ้าหน้าตาเราดีอยู่แล้วเราควรที่จะชูหน้าตาของเราผมเชื่อนะครับว่าทุกคนมีความเท่เป็นของตัวเองเราควรที่จะชูความเท่นั้นและผลักดันมันออกมาให้ได้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะครับผม เบอร์ที่เราจะใช้กันต่อจากนี้จะเป็นเบอร์2นะครับเราจะยังคงความดำของหัวนายแบบของเราไว้นั่นเอง สาวๆท่านใดที่อยากได้วาร์ป นายแบบท่านนี้นะครับอยู่ใต้คอมเมนต์นะครับผมทิ้งไว้ให้เรียบร้อยแล้วครับไม่ต้องมีสาวแบบ ไม่ใช่จังไม่ครับ ไปคอมเมนต์ด้านล่างครับรองทรงที่เราจะตัดกันครั้งนี้จะเป็นรองทรงที่ค่อนข้างดำนะครับด้านหลังเนี่ยผมจะการเน้นตัดให้ทุยนะครับจุดช่วงทุยของหัวคือมันจะเป็นอยู่ระหว่างครึ่งของจุดที่มันจะค่อนข้าง slope ไปแล้วนะครับผมหลังจากนั้นเราจะไปใช้การเก็บด้วยเบอร์1นะครับเพื่อลบขอบถ้าเพื่อนๆยังสังเกตดูนะครับ จะยังมีขอบเห็นค่อนข้างชัดนะครับเราจะมาใช้เบอร์1ลบกันตรงนั้น ด้านหลังแบบนี้มันจะบางทีเขาจะ มีแบบช่วงผมที่ส่วนขึ้นแล้วก็ส่วนลงนะครับเราก็พลิกแบตเตอเลี่ยนตามเลยครับส่วนขึ้นแล้วก็ส่วนลงเพื่อที่จะได้กินทั่วบริเวณตรงที่เราอยากจะให้กินนะครับ หลังจากนั้นเรามาใช้หวีอีโต้นะครับหรือที่ถามกันก็มาค่อนข้างเยอะนะครับพี่หวีซื้อที่ไหนหวีซื้อที่ไหน ท้อครับผมในการที่จะต้องบอกคุณผู้ชมนะครับว่าหวีซื้อที่ไหนมันหาซื้อได้ง่ายมากๆนะครับผมแค่มึงหัด search ใน Lazada Shopee หรือเข้าไปในกลุ่มสาระช่างตัดผมเรื่องอะไรอย่างเงี้ยมันมีครับมึงไม่เคยคิดขวนขวายในชีวิตเลยใช่ไหมครับเนี่ย รองทรงที่เราจะตัดที่ผมต้องเก็บผมด้านบนไว้ก็เพราะว่า ผมในแบบเขาต้องการที่จะ เถิกขึ้นไปนิดนึงเราก็เลยต้องเอามากบตรงช่วงนั้นนะครับก็เลยต้องเก็บผมด้านบนไว้ หลังจากนั้นมาในส่วนของการกันขอบกันครับผม
This is Phase Music.
หัวในแบบหัวนี้ด้านหลังผมจะไม่ใช้เป็น trimmer จิกลงไปนะครับ ตรงด้านหลังผมจะใช้เป็นแบตเตอรี่ตัวใหญ่นะครับผมเพื่อที่จะ fade มันตีนผมนิดๆครับนิดเดียวจริงๆนะครับผม
This is Phase Music.
เราเป็นช่างตัดผมนะครับ ขอบตรงไหนที่ ธรรมชาติของเขาสร้างมาไม่คม เรามีหน้าที่ทำให้มันคมขึ้น หรือว่าให้มันดูเป็นระเบียบและเรียบร้อยมากขึ้นนะครับ ไม่ต้องไปโอ้ก็ผมเขามันเป็นแบบนั้นก็ผมเขาเป็นแบบนี้มึงไม่โทษมั้งเหรอครับ แล้วก็ฝีมือมึงเป็นอย่างนี้ไงครับ มันถึงไม่ได้ไปถึงไหนครับผม เราต้องพยายาม หัดพลิกแพลงแล้วก็ช่วยดูกับลูกค้าเป็นข้างเดียวกับเขานะครับ ในการที่จะออกแบบทรงผมให้กับเขาแล้วก็ช่วยเขา ตรงบริเวณนี้เราใช้วิธีการแค่สะกิดนะครับ คนไม่ค่อยเข้าใจนะครับว่าระหว่างสะกิดจะทำให้เพลินนะครับผม แต่ว่าถ้าทากไปเลยใช้เต็มหน้า จะค่อนข้างเจ็บครับ หรือถ้าไม่ได้ใช้อะไรช่วย หรือน้ำยาอะไรช่วยอย่างเงี้ยจะเจ็บ ค่อนข้างเจ็บเลยครับ หรือเจ็บแบบเจ็บอะ
This is Phase Music.
บางคนถามนะครับว่าผมหักหวีทำไม จงอย่าหาคำตอบในคลิปวิดีโอของผมเลยครับ ซึ่งมันไม่เคยมีเหตุผลอะไรเลยสักอย่างครับผม เปิดประเดิมมากูก็ซัดไปทำอะไรอยู่ในป่า ก็อย่างที่เห็นกันแหละครับ
This is PZ Music.
อีกนิดนึง
โอ้ย
เฮีย
วิธีการที่ถูกต้องนะครับ คือ นิดๆขยับนิดๆอย่างนี้ ถ้าตรงไปเลยต้องใช้ความคมของกรรไกรซึ่งมันใช้ความคมของกรรไกรเกินไปเกินความจำเป็นนะครับบางทีเราขยับนิดๆเอาแบบนี้
This is PZ Music.
พอแล้ว พอแล้ว
วิธีการเซตผมก็ใช้วิธีการเซตง่ายๆนะครับ เพื่อที่ให้เขาสามารถเซตเองได้ที่บ้านนะครับ อย่าไปเซตให้ยากครับ ถ้าเซตยากเขาไม่สามารถเซตเองได้ที่บ้านมันก็ไร้ค่านะครับ การที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขาเป็นคนพิเศษคือการใส่ใจเขาเรื่องเล็กๆน้อยๆพวกนี้แหละครับ นอกจากเขาจะต้องการเองว่าจะเอาแบบสวยๆไปเลยอะไรแบบนี้ครับ เสร็จไปได้เรียบร้อยครับสำหรับทรงรองทรงนะครับผม อันนี้นะครับเรียกว่ารองทรงครับผม เพราะฉะนั้นหน้าตาดีมีชัยไปกว่าครึ่งครับ ถ้าทุกคนชอบคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์หรือกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆดูอยู่ใน Facebook อย่าลืมกดแชร์ให้ผมและอย่าลืมกดติดตามและกดติดดาวผมไว้ด้วยนะครับ ครั้งหน้าผมจะมาแบ่งปันทริคหรือประสบการณ์ในการตัดผมเรื่องใดกดติดตามไว้ครับ และวันนี้ผมเฟิร์สดันรูซีขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ